คุณแม่ลูกสามตัดสินใจลดไซซ์หน้าอกหลังน้ำหนักหายไป 10 กิโล ตั้งใจลดน้ำหนักขยันออกกำลังกายจนตอนนี้หุ่นเฟิร์มสุดๆสำหรับฮารุภรรยาคนสวยของกายรัชชานนท์ ล่าสุด วันที่ 21 มีนาคม ฮารุได้ออกมาเผยว่า น้ำหนักลดมา 10 โลต่อด้วยลดไซส์นมให้พอดีตัว ก่อนหน้านี้คือนมบีบบับมากแม่วัวนมล้นออกมาไม่สมส่วน กับตัวเลยใส่คอลึกนิดนึงก็ดูโป้ใส่เสื้อตัวใหญ่พรางนมก็คือนมพุ่งมาก หาเสื้อผ้าให้พอดีทั้งนมแอนเอวยากมากเพราะมันไม่สมส่วน ตอนนี้เปลี่ยนไซส์ให้ลดเปลี่ยนทรงให้ย้อยธรรมชาติลดความพุ่งด้านข้างออก ปัจจุบันนมไม่ตั้งจนจะชนคอละนะพี่พี่